สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านที่ใส่หมวกแล้วสายละหมวกไม่ถึงคางนะครับ ก็ วันนี้อยู่กับ คลิปที่ไม่มีสาระอีกแล้วนะครับ แต่ว่าเป็น สาระในช่องแล้วกันนะครับ ก็ คือ ที่ ไม่ได้ลงคลิปนานเนี่ยนะครับ ก็เป็นเพราะว่า ผมหมดคอนเทนต์ครับ หมดแบบหมดจริงๆนะครับ ก็เลยต้องมานั่งอัดอะไรแบบนี้นะครับ ก็ รู้สึกว่า เสียงผมจะตั้งค่าไม่ค่อยชัดสักเท่าไหร่นะครับ ก็ ภาพก็ยังไม่ได้ชัดอะไรขนาดนั้นนะครับ เนี่ยเห็นไหม ภาพก็ยังไม่ได้ชัดนะครับ ก็ ทนฟังคลิปนี้หน่อยนะครับ คือบอกไว้ก่อนว่า คลิปแต่ละคลิปที่ลงไปสมัยก่อนเนี่ยคือแบบผมย้อนกลับไปดูนะคือ ถามว่ามันดีไหมมันก็ดีแหละนะครับ ก็ถือว่าเป็น เหมือนความทรงจำนะครับ ระหว่างผมกับคนดูแล้วก็เพื่อนๆที่เคยมาอัด ก็ถามว่าวันนี้ ผม มาคุยเรื่องอะไรนะครับ ก็ จะมาพูดเรื่อง คลิปที่ไม่ได้ลงนานๆนี่นะครับ ก็ที่ไม่ได้ลงคลิปนานๆก็เป็นเพราะว่า เหมือนที่บอกไปเลยนะครับหมดคอนเทนต์แล้วก็ ผมเนี่ย กินน้ำ ไม่ได้หมายถึงผมกินน้ำนะครับหมายถึงผมเนี่ย เพิ่งไปอัดคลิป มาใหม่นะครับไปอัดมา ซึ่งตอนนี้ยังตัดไม่เสร็จนะครับ ก็ รอดู มันคือแนวการตัดเนี่ยจะเหมือนเดิมหมดเลยนะครับก็ถึงจะไม่ได้ลงคลิปนานก็ ผมก็ยังตัดเหมือนเดิมนะครับ ก็ รอดูนะครับก็ช่วงนี้ก็หายไปนานนะครับก็น่าจะนะ ผมก็ เต็มตัวหลายๆอย่างนะครับก็ไม่ได้สนใจเรื่องอะไรพวกนี้สักเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวนี้ก็มาอัดวันนี้ก็ รู้สึกมีความสุขนะครับ รู้สึก ดีมากนะครับที่ได้มาเจอคนดู อีกครั้งนะครับ ไม่ได้หมายถึงตอนนี้นะครับหมายถึงถ้าลงแล้วถ้ามีคนดูก็ดีนะครับ ตอนนี้ถามว่าผมสร้างช่องใหม่หรือยังเหมือนที่บอกไปนะครับผมสร้างแล้ว นะครับผมสร้างแล้ว แล้วก็ ผมไม่ได้บอกนะครับว่าช่องอะไรครับก็ ผมแยกไปเลยนะครับแยกออกไปเป็นช่องเกมโดยเฉพาะนะครับผมจะไม่อะไรไลฟ์สดอะไรเหมือนแต่ก่อนเหมือนหลายๆเดือนที่แล้วนะครับ ไม่ทำอะไรแบบนั้นละ นะครับ ถ้าจะไลฟ์สดก็ผมจะไลฟ์สดอยู่อย่างเดียวก็คือ การ พูดนะครับเหมือนมา เดี่ยวเลยนะครับ เหมือนมาพูดให้ฟังเลยนะครับก็ ผมจะมาพูดให้ฟังนะครับก็ ต่อไปนี้นะครับก็จะลงคลิป มั้งนะครับก็ อาจจะไม่ได้ลงคลิปนะครับก็ผมมาพูดเฉยๆ นะครับ สำหรับคลิปนี้เนี่ย ขอพูดอีกเรื่องหนึ่งนะครับ ช่องผมนะครับนี่ผมคิดสดๆเลยนะไม่ได้เตรียมสคริปต์อะไรมาเลยนะครับก็ ผมเนี่ย มีโอกาสที่จะอัดคลิปนะครับแต่ว่า โอกาสนั้นเนี่ย ไม่ใช่คอนเทนต์ คุณผู้ชมเข้าใจไหมว่าการที่ผมจะอัดแต่ละคลิปเนี่ยผมต้องนึกคอนเทนต์ซึ่งการนึกคอนเทนต์เนี่ยแต่ละคลิปเนี่ยมันดูไม่มีอะไรเลยนะครับแต่ ผมแต่ก่อนผมไม่ได้ใช้หัวคิดเลยนะครับการทำคลิปอะไรพวกนี้ผมใช้แต่ใจล้วนๆครับ ไม่เคยใช้สมองคิดเลยนะครับสังเกตดิ คอนเทนต์มันไม่ใช่คอนเทนต์นะครับที่ผมลงสมัยแต่ก่อนนี่ผมไม่เคยทำเป็นคอนเทนต์จริงๆจังๆนะครับผมทำแค่ เมื่อกี้โทรศัพท์แจ้งเตือนนะครับก็ ไม่เคยทำอะไรจริงๆจังๆนะครับก็ how to อะไรพวกนี้ผมก็คิดสดๆหมดเลยผมไม่เคย เตรียมตัวแม้แต่นิดเดียว อันนี้พูดจริงๆเลยนะครับจากใจผมไม่เคยตั้งใจอะไรแบบไม่เคยวางแผนก่อนผมจะเป็นคนที่ทำอะไรพวกนี้ผมจะไม่วางแผนนะครับผมจะทำอะไรสดๆนอกจากจะแบบอัดคลิปกับเพื่อน มาร์กอะไรพวกนี้ผมจะนัดมาร์กก่อนนะครับผมจะนัดมาร์กนัดพวกนั้นนัดพวกนี้นะครับนัดไว้ก่อนแล้วผมจะ ถ่ายสดๆผมจะไม่เตรียมอะไรทั้งนั้นเลยนะครับ ผมจะเป็นคนแบบนี้ <laughs> นะครับ ก็ ติดตามกันไปนานๆนะครับ คลิปแต่ละคลิปก็อาจจะไม่สนุกเท่าไหร่นะครับเพราะว่าผมก็ลงไม่บ่อยแล้วก็ไม่ ตัดก็ไม่เก่งนะครับอัดก็ไม่เป็นนะครับก็ รอดู evolution ต่อไปนะครับว่า ช่องนี้เนี่ย มันจะพัฒนาไปถึงสักขนาดไหนกันเชียวนะครับ คอยดูไปเรื่อยๆนะครับก็ สำหรับวันนี้เนี่ย ผมไม่ได้มาพูดอะไรมากนะครับผมมาพูด เรื่องพวกนี้นิดๆหน่อยๆนะครับ อย่างที่เห็นไปผมรีวิวห้องไปแล้วนะครับแต่ว่าผมยังไม่ได้อัปเดตเลยนะครับ ถามว่ามีอะไรเปลี่ยนไปเยอะไหมเยอะนะครับเยอะนะครับจากโต๊ะโล่งๆก็มีอะไรพวก คอมเคิมอะไรพวกนี้มีมาเพิ่มนะครับก็ พวกไฟพวกอะไรพวกนี้นะครับเนี่ยอย่างที่ผมเราติดตรงนี้นะครับ ถ้าผมปิดไฟ แป๊บนึงนะ อาจจะมีเสียงรบกวน ขาตั้งไมค์แป๊บ นี่ ถ้าผมปิดไฟจะเป็นอย่างนี้ จำคลิปตอนที่ผมรีวิวบ้านได้ไหมครับ คือมันจะประมาณนี้เลยนะครับ เปิดไฟดีกว่าแป๊บนึง คลิปนี้อาจจะจริงจังหน่อยนะครับ อาจจะไม่ได้พูดเล่นๆอะไรพวกนั้น แต่ก่อนนี่คือแบบ เวลาพูดเนี่ยผมจะพูดแบบอ่ะฮะแฮะเนี่ยเนี่ยอู้อู้อะอะอะไรพวกนั้นนะครับ คือมันจะพูดไม่เป็นคำนะครับ ผมจะพยายามพัฒนาคลิปและตัวของผมเองต่อไปนะครับ พัฒนาให้ช่องเราเติบโตไปด้วยกัน ผมทำ YouTube เนี่ย ไม่ถึง 200 ซับ ไม่ได้ถึง 1,000 ซับ ไม่ได้เป็นคนดังอะไรตอนนี้นะครับ แต่อนาคต เราจะเติบโตด้วยกัน เติบโตไปพร้อมๆกันนะครับ เราจะเป็น YouTube เบอร์ที่มีแต่ความรักให้กับคนดู ผมคิดอะไรผมพูดได้นะครับ ซึ่งออกมาจากใจล้วนๆเลยครับ เราจะอยู่ไปด้วยกันนานๆนะครับ เราจะไม่ทิ้งกันไปไหน ผมไม่ได้หมายถึงว่าคนดูอย่าทิ้งผมไปไหนนะครับ ผมหมายถึงว่าผมจะไม่ทิ้งคนดูไปไหน ผมจะอยู่อย่างนี้นะครับ จำไว้เลยนะครับว่าถ้าผมไม่ลงคลิป ก็ดูช่องคนอื่นไปก่อนนะ ก็ดูช่องคนอื่นไปก่อนนะมีอะไรให้ดูดูไปใน YouTube นะครับนะ ก็สำหรับวันนี้นะครับ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็มาบ่นๆนะครับนะ ที่มันสั่นไม่ใช่แล้วอะไรหรอก ผมชอบสั่นขา ขาผมมันอยู่ไม่เป็นสุขนะครับนะ เวลานั่งเฉยๆเนี่ย ก็คลิปนี้จะไม่ตัดนะครับ ใช่ ผมจะไม่ตัด ซึ่งรอดูคลิปต่อไปเลยนะครับแล้วก็สำหรับคลิปนี้ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่าน ที่ใส่หมวกแล้วสายและหมวกไม่ถึงคางนะครับ ที่เสียเวลามาดูคลิปนี้นะครับ ก็สำหรับวันนี้บ๊ายบายครับ บ๊ายบายโยมาบ่นแค่นี้แหละครับไปละบ๊ายบาย ไม่อยากจากลาคนดูไปไหนเลยนะครับ ก็รักคนดู ทั้ง 192 คนที่ติดตามนะครับ บ๊ายบายครับ